ข้อที่เจ็ด ความจริงข้อที่เจ็ดน่าจะเป็นข้อที่หก เพราะว่า พี่อาจจะ เป็นเพราะว่าพี่พี่ขี้เกียจใช้ ตัวเลขเยอะๆมันเลยอาจจะเป็นปัญหา สำหรับน้องบางคนก็ได้ พี่เลยต้องมา ทำอีกรอบหนึ่งนะ คราวนี้พี่จะให้นกมันเยอะมากๆหน่อย นะ เดี๋ยวเดี๋ยวน้องจะเห็นปัญหาเอง อ่าสมมติว่าให้นก มีทั้งหมด สิบสามตัวดีไหม นี่หกแล้วนะเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามอ้าวนกสิบสามตัว แล้วพี่ให้ต้นไม้แค่สองต้น นะเรากำลังจะตั้ง สร้างโจทย์เองแล้วนะ สิบสามลบสองเป็นเท่าไหร่สิบเอ็ด โจทย์ช่วงแรกมาแล้ว นกมาเกาะต้นไม้ต้นละตัวจะเหลือนกสิบเอ็ดตัว ได้นะอ่าคราวนี้ สิบสามอาหาร ให้นกมาเกาะต้นไม้สักสี่ตัวดีไหมหารสี่ สี่หารหารสิบสามได้เท่าไหร่อ่ะ สามใช่ไหมสามเศษหนึ่งใช่ไหม สามเศษหนึ่ง แสดงว่าได้สามกลุ่มนกสามกลุ่ม กะยังเหลืออีกนกหนึ่งตัว แต่เผอิญต้นไม้เรามีสองต้นใช่ไหม <coughs> สองลบสามอ้าวติดลบหนึ่งนี่ แสดงว่าต้นไม้มันขาดไปหนึ่งต้นใช่ไหม หนึ่งต้นลบหนึ่งเนี่ยไอ้หนึ่งต้นต้นไม้หนึ่งต้นมันเท่ากับนกสี่ตัว แล้วเราเราต้องบวกกับนก ไอ้เจ้าเศษหนึ่งที่เป็นนกที่ไม่ได้เกาะอีกหนึ่งตัว ก็เท่ากับห้าใช่ไหมอืม คราวนี้จะเริ่มถูกต้องแล้วนะ อ้าว งั้นเราลองมาดู ดูภาพ ในเมื่อเราทำแล้ว เราคิดแล้วเราเราก็ต้องมาเขียนภาพดูซิว่าเราถูกไหมอืม นี่ ต้นไม้ที่ไม่มีจริงเลย หนึ่งต้นเก็บหนึ่งตัว ความจริงถ้าเกิด เป็นอะไรนะ ข้อแรกๆพี่อาจจะต้องเขียนเพิ่มอีกตัวแต่ตอนนี้ไม่จำเป็นแล้วนะอืม อ้าวคราวนี้ สร้างโจทย์ช่วงที่สองได้แล้ว ถ้าให้นก เกาะต้นไม้ ต้นละสี่ตัว จะเหลือนก ห้าตัว อยากทราบว่านกทั้งหมดมีกี่ตัวต้นไม้ทั้งหมดมีกี่ต้นนกทั้งหมดรวมกับต้นไม้ทั้งหมดเป็นเท่าไหร่อ่าโจทย์ช่วงที่สองเรียบร้อยแล้วนะ คราวนี้ เรามาทำโจทย์กัน สมมติเหมือนเดิม นก ให้เป็น B ก้อนบนเป็น B แล้วก็ต้นไม้ เป็น T เป็นก้อนล่าง อ่าตามโจทย์นกมาเกาะต้นไม้ตัวละตัวจะเหลือนกสิบเอ็ดตัว ตามสไตล์ ปลูกต้นไม้สิบเอ็ดต้นเลย อ่าสิบเอ็ดต้นแล้วนะอืม สิบเอ็ดต้นนี้ สิบเอ็ดต้นไม้ทั้งหมดรวมกับต้นไม้ที่เราปลูกสิบเอ็ดต้นมันจึงเท่ากับนกทั้งหมด นะ เราก็เขียนเป็นสมการได้เป็น นกทั้งหมดเท่ากับต้นไม้ทั้งหมด บวกสิบเอ็ด ให้เป็นสมการที่หนึ่งนะ มันจะได้คิดง่ายหน่อย อ้าวแล้วจากนั้นเป็นไง <coughs> ให้นกมาเกาะต้นไม้ต้นละสี่ตัวจะเหลือนกห้าตัว เหมือนเดิม ก้อนบน เป็นนกทั้งหมดเป็น B โดนแบ่งออกเป็นสี่ส่วน B ส่วนสี่ B ส่วนสี่ทั้งหมด สี่ส่วนใช่ไหม สามส่วนแรกนี่จะไม่มีนกเพราะว่านกบินมาเกาะส่วนส่วนแรกหมดคือ B ส่วนสี่ ใช่ไหมอ่า B B ส่วนสี่ และก็ นกไอ้ B ส่วนสี่เนี่ยก็มาเกาะต้นไม้ทั้งหมด คือก้อนล่าง T ยังเหลืออีกนกต้องห้าตัว ห้าตัวนี่ เหมือนกับมันเกาะต้นไม้ ที่เราปลูกได้อีกตั้งหนึ่งต้นใช่ไหม หนึ่งต้น กับอีกเศษหนึ่งส่วนสี่ของ ต้นอีกหนึ่งต้น มันถึงจะเท่ากับ นี่นกเกาะนะ มันถึงจะเท่ากับ B ส่วนสี่ใช่ไหม อืม แต่ นี่มันใช้ไปสองต้นแล้วใช่ไหมเรายังเหลืออีกตั้งเก้าต้นน่ะ จ้าสี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้ายังเหลืออีกตั้งเก้าต้น แล้วเราจะทำไง ตรงนี้ ไอ้ b ส่วนสี่เนี่ย เรา เราทราบคำคำตอบดีอยู่แล้วใช่ไหมอ่า มันเท่ากับสิบสามส่วนสี่ใช่ไหมไอ้สิบสามส่วนสี่เนี่ยมันสามารถจะแยกออกมาเป็นเท่าไหร่อ่ะ มันมันเหลือนกห้า ห้าตัวใช่ไหม ห้าตัวบวกกับอะไรได้ได้สิบสามอ่ะแปดใช่ไหม แปดบวกห้าเท่ากับ สิบสามหารด้วยสี่ แต่ตรงนี้มันจะเท่ากับอะไร แยกได้ใช่ไหมสี่ส่วนแปดส่วนสี่บวกกับห้าส่วนสี่ ใช่ไหมอืม คราวนี้รู้แล้วยังทำไม นกห้าตัวมันถึงต้อง ส่วนสี่ เพราะว่ามันมาจากกลุ่ม กลุ่มที่ที่ที่เนี่ย นกนกมันมารวมกัน แล้วมันแบ่งออกมา กลุ่ม ไอเป็นเป็นเป็นกลุ่มกลุ่มละสี่ตัว ฉะนั้น ไอ้นี่ก็เหมือนกับ นก นกกลุ่มหนึ่งเหมือนเหมือนเหมือนกันมันเลยต้องหารสี่ นะพอจะเข้าใจนะอืม ตาม ตาม ตามหลักของเศษส่วนนะ เราจะคิดเป็นเศษส่วนตรงนี้เท่ากับสามส่วนสี่ b ใช่ไหมนกทั้งหมดช่วงนี้ ไอ้ไอ้สามก้อนนี้รวมกันเท่ากับสามส่วนสี่มันจะเท่ากับ ต้นไม้ที่เราปลูก กี่ต้นน่ะ ที่มันบอกว่าเหลือสิบเอ็ด สิบเอ็ดตัวเราก็ปลูกสิบเอ็ด สิบเอ็ดต้นใช่ไหมแต่ว่าสิบเอ็ดต้นเราต้องหักด้วย ไอ้เจ้านกห้าตัว ที่มันเกาะต้นไม้เราแต่ไม่รู้กี่ต้นสมมุติว่าไม่รู้กี่ต้น เราก็ต้องหารด้วยสี่เพราะว่ามันมาจากกลุ่มนกใช่ไหมตรงนี้เลยต้องหารด้วยสี่ไอ้นี่สิบเอ็ดต้น สิบเอ็ดต้น ตรงนี้นกห้าตัว แต่มันต้องส่วนสี่ ฉะนั้นเวลาเราจะคิดเราต้องเป็น ต้นไม้ที่เราปลูกสิบเอ็ดต้นใช่ไหม ลบด้วย ห้าส่วนสี่คือ ช่วงนี้ออกไปซะมันถึงจะเท่ากับ เศษสามส่วนสี่ของนกทั้งหมด เริ่มเข้าใจแล้วนะ ก็จะเท่ากับเศษสามส่วนสี่ของนกทั้งหมด มาละ อ่าคราวนี้เราก็เริ่มแก้สมการได้แล้วนะอืม พอจะเข้าใจแล้วนะ เราก็คูณด้วยสี่ ทั้งสองข้างเลย สี่คูณสิบเอ็ด ลบ สี่คูณห้าส่วนสี่ เศษสี่กับส่วนสี่ตัดไปเหลือห้าใช่ไหมอ่า เท่ากับ สี่คูณสามส่วนสี่เศษสี่กับส่วนสี่ตัดไปเหลือสาม อืม ตรงนี้ สี่คูณสิบเอ็ดได้สี่สิบสี่ลบห้าใช่ไหมอืม แล้วเรา จับมันลบกันก่อน ตรงหนึ่ง สี่สี่ลบห้าเหลือ สามสิบเก้าใช่ไหม อืมสามสิบเก้าเท่ากับ สามบี คือสามเท่าของนกทั้งหมด คราวนี้เราหารด้วยสาม ทั้งสองข้าง หารด้วยสามทั้งสองข้าง สาม สามสิบเก้าหารด้วยสามจะได้เท่าไหร่ สิบสามใช่ไหมอืมแล้ว สามหารสามก็เป็นหนึ่งก็เท่ากับ หนึ่งคูณ b ก็เท่ากับ b ตัดกันไป ฉะนั้น b เท่ากับสิบสามได้แล้วเห็นไหม ได้ได้มาอย่างรวดเร็ว คราวนี้เอา b ไปแทนในสมการที่หนึ่ง b เท่ากับสิบสามเท่ากับ t บวกสิบเอ็ด อ่าคราวนี้เราก็ต้อง ลบด้วยสิบเอ็ดทั้งสองข้างลบสิบเอ็ด สิบสามลบสิบเอ็ดเท่ากับ t บวกสิบเอ็ด ลบสิบเอ็ดตัดไปเหลือ t เดียว สิบสามลบสิบเอ็ดเหลือสอง t ต้นไม้ทั้งหมดเท่ากับสอง เราได้คำตอบแล้วว่า นกทั้งหมดเท่ากับสิบสามต้นไม้ทั้งหมดเท่ากับสองต้น อ้าวนกทั้งหมดรวมกับต้นไม้ทั้งหมดเป็นเท่าไหร่ก็คือ b บวก t เท่ากับสิบสามบวกสองเท่ากับสิบห้าได้คำตอบแล้วจบเดี๋ยวทำ วิธีอื่นต่อ มาดูสมการเส้นตรงมั่ง อ่าที่พี่เรียกสมการเส้นตรงเพราะว่าไม่อยากให้น้องสับสนเพราะถ้าเกิดเรียกสมการเชิงเส้นแล้วบางคนอาจจะสับสนเหมือนพี่ตอนสมัย เท่าน้องเนี่ยแหละเรียนเท่าน้องเนี่ยแหละ ไม่รู้ว่าสมการเชิงเส้นเนี่ยรวมเส้นโค้งด้วยหรือเปล่า แต่จริงๆมันแค่เส้นตรงอย่างเดียวนั่นแหละไม่มีเส้นโค้งนะ อ่า เรามาเริ่มทำกัน ให้ก้อนบน B ก้อนสี่เหลี่ยม B บน เท่ากับนกทั้งหมด ก้อนสี่เหลี่ยม ที่ล่างเป็นต้นไม้ทั้งหมด นกทั้งหมดบินมาเกาะต้นไม้ต้นละตัวจะเหลือนก สิบเอ็ดตัวเราก็ต้องปลูกต้นไม้สิบเอ็ดต้น สมมุติย่อนะ คงคงเข้าใจแล้ว ปลูกต้นไม้สิบเอ็ดต้นให้นกมันเกาะ จะทำให้ต้นไม้ทั้งหมดบวกกับ ต้นไม้ที่เราปลูกสิบเอ็ดต้น จะเท่ากับ นกทั้งหมดหรือ B เท่ากับ T บวกสิบเอ็ด เป็นสมการที่หนึ่ง ต่อมานกมาเกาะต้นไม้ต้นละสี่ตัวอ้าวงั้น B เอาแยกแยกมา B จะโดน แบ่งออกเป็นสี่ส่วนเท่าเท่ากัน เป็น B ส่วนสี่ สามส่วน สามส่วนทางขวามือจะไม่มีนกเพราะนกมันจะไป รวมกับ ส่วนซ้ายมือสุด คือ B ส่วนสี่ซ้ายมือสุด มันจะมาเกาะต้นไม้ทั้งหมด แล้วยังเหลือนกตั้งห้าตัวแสดงว่านกมีเยอะมากต้นไม้มีน้อยมาก ห้าตัว จาก หลักการเศษส่วน ที่ที่พี่คิดในช่วงแรก นะมา มามาคุยละเอียดนิดนึง ที่ b ส่วนสี่เนี่ยเท่ากับ ให้ให้เป็น ตัว ตัวตัวแปร ตัวแปรใดๆนะที่หารด้วยสี่ได้ให้เป็น x หารสี่ บวกห้าส่วนสี่ใช่ไหม แต่ไอตัวเนี้ยมันสามารถจะรวมกันได้เป็น x บวกห้าส่วนสี่หรือ ถ้าเกิดเรา เราทราบจะทราบคำตอบแล้วใช่ไหมมันคือสิบสามส่วนสี่ สิบสามส่วนสี่เนี่ยเราสามารถ ทำทำอยู่ในรูป x บวกห้าได้ไหมก็คือ ห้าบวกอะไรแล้วได้สิบสามคือแปดใช่ไหมแปดบวกห้าส่วนสี่อืม คราวนี้ ตรงนี้ก็จะแยกได้ใช่ไหมแยก แยกออกมาเป็น แปดส่วนสี่บวกห้าส่วนสี่ อ่า คราวนี้ถ้าเกิดเราจะมาเทียบ กับในรูปภาพที่เราวาด ตรงนี้มันหารด้วยสี่ลงตัวใช่ไหมมันเท่ากับ t ได้ไหมเพราะ t มันหารด้วยสี่ลงลงตัว เพราะว่านก นกนก กลุ่มละสี่ตัวมาจับ มาเกาะต้นไม้ปุ๊บ เต็มต้นเลย แสดงว่า ต้นไม้หารด้วยสี่ลงตัว บวกด้วย ห้าส่วนสี่คือนกที่เหลือไง เพราะนกที่เหลือมันต้องเป็นห้าส่วนสี่เพราะว่ามันอยู่ในกลุ่มนี้นี่ไง อยู่ในกลุ่มนี้ด้วยมันเลยต้องหาร ส่วนสี่ ต้องต้องหารด้วยห้าส่วนสี่นะ อืมพอจะเข้าใจหรือยังตรงนี้ มันก็เท่ากับหนูเล็กตรงนี้ก็หนูใหญ่ น่าเข้าใจแล้วนะ งงมั้ยไม่งงนุ <laughs> อ่า ฉะนั้นตรงนี้มันเหมือนกับ b ตรงนี้มันเท่ากันใช่ไหม จะ b ส่วนสี่เท่ากับ t บวกด้วย ห้าส่วนสี่อืม เราสามารถที่จะย้ายข้างมันได้ใช่ไหม ลบด้วยห้าทั้งสองข้าง มันก็จะเป็น b ส่วนสี่ลบ ห้าส่วนสี่เท่ากับ t เพราะห้าส่วนสี่ลบห้าส่วนสี่ตัดกันหมดไป ตรงนี้สามารถที่จะรวมกันได้ใช่ไหม b ลบห้าส่วนสี่เท่ากับ t คือนกทั้งหมด ลบด้วยนกห้าตัว ที่เหลือ ส่วนด้วยสี่จะเท่ากับ ต้นไม้ทั้งหมดอ่าให้เป็นสมการที่สอง เหมือนกันเป๊ะเลยใช่ไหมอืม นกทั้งหมดลบด้วยนกห้าตัวหารด้วยสี่ก็จะเท่ากับต้นไม้ทั้งหมด คราวนี้เรามาแก้สมการ อืม นี่ เดี๋ยวปุ๊บนี่ตรงนี้ดีกว่าตึ้งอ่าจะเห็น เห็นไหมเห็นไหม อืม นี่นี่ดีกว่าเห็นเห็นกว่าเห็นกว่าอ่า สมการที่หนึ่ง ที่ในสมการที่หนึ่งกับ ที่ในสมการที่สอง มันอยู่ฝั่งเดียวกันใช่ไหม เครื่องหมายก็เหมือนกันด้วยขนาดก็เท่ากันด้วยเพราะว่าไม่มีตัวตัวอะไรคูณ ฉะนั้นเราต้องเอามา ลบหรือบวกดีต้องลบใช่ไหมเพราะมันอยู่ฝั่งเดียวกัน ฉะนั้นเราก็ต้องมาลบ หนึ่งลบสองสมการหนึ่งลบด้วยสมการสอง อ้าว จาก b สมการหนึ่ง ลบ วงเล็บ b ลบห้าส่วนสี่วงเล็บจากสมการสองเท่ากับ t บวกสิบเอ็ดจากสมการหนึ่ง t บวกสิบเอ็ดจากสมการหนึ่งลบด้วย t จากสมการสอง t ลบ t ตัดหมดไปจะเหลือสิบเอ็ด อ้าว b ลบ วงเล็บ b ลบห้าส่วนสี่วงเล็บเท่ากับสิบเอ็ด อ้าวเราจะกำจัดสี่ทิ้งไปใช่ไหม คูณด้วยสี่ทั้งสองข้างเลย คูณด้วยสี่ทั้งสองข้างปุ๊บนี่วงเล็บเข้าไปเลย คูณสี่ทั้งสองข้าง สี่คูณกับ b ได้ สี่ บี ลบ สี่คูณวงเล็บ b ลบห้าส่วนสี่วงเล็บ สี่เศษสี่กับส่วนสี่ ตัดกันหมดไป ก็เหลือ b ลบห้าใช่ไหม เท่ากับ สิบเอ็ดคูณสี่เป็นสี่สิบสี่ จะได้ b สี่ บี ลบ วงเล็บ b ลบห้าวงเล็บสี่สิบสี่ อ้าวคราวนี้เราต้อง คูณลบเข้าไปในวงเล็บเพื่อจะได้ ง่ายง่ายต่อการคิด สี่ บี ลบคูณ b ได้ลบ b ลบคูณลบห้าได้บวกห้า เท่ากับ สี่สิบสี่ อ่าเราย้าย ย้ายห้ามา มามาฝั่งขวาก็ต้อง ลบด้วยห้าทั้งสองข้าง อ้าว สี่ บี ลบ ลบ b เหลือเท่าไหร่ สาม บี บวกห้าลบห้าเป็นศูนย์ สี่สิบสี่ลบห้าเท่ากับเท่าไหร่สามสิบเก้า ฉะนั้นก็ได้ สาม บี เท่ากับสามสิบเก้า ฉะนั้นหารด้วยสามทั้งสองข้าง สาม สามเศษ หารหารสามส่วนก็จะตัดไปเหลือ b เดียว เท่ากับ สามสิบเก้าหารสามจะได้สิบสาม b เท่ากับสิบสาม เราได้ b เท่ากับสิบสามแล้วก็เอามา b แทนในสมการที่ หนึ่ง b เท่ากับสิบสามเท่ากับ t บวกสิบเอ็ด อ้าว ลบสิบเอ็ดทั้งสองข้าง ก็เท่ากับสิบสามลบสิบเอ็ดเท่ากับ สิบสามลบสิบเอ็ดเป็นสองใช่ไหมเท่ากับ t บวกสิบเอ็ด ลบสิบเอ็ดตัดหมดไปเหลือ t t เท่ากับสองได้ได้คำตอบแล้ว นกทั้งหมดเท่ากับสิบสาม ตัว ต้นไม้ทั้งหมดเท่ากับสองต้น อ่านกทั้งหมดรวมกับต้นไม้ทั้งหมด เป็นเท่าไหร่ ต้นไม้นกทั้งหมดก็คือ B ต้นไม้ทั้งหมด คือ T B บวก T เท่ากับสิบสามบวกสองเท่ากับสิบห้า เสร็จแล้วน้อง <laughs> จบ นี้เรามาเช็คคำตอบต่อเลยนะ อ่า นกเราได้สิบสาม T เราได้สองใช่ไหม นกต้นไม้ทั้งหมดสองตัวสองต้น จากโจทย์นกทั้งหมดบินมาเกาะต้นไม้ทั้งหมดจะเหลือ ต้นไม้จะจะเหลือนกสิบเอ็ดตัวใช่ไหม แสดงว่าสิบสามลบสองเท่ากับสิบเอ็ดอ้าวถูกต้อง นกสิบสามตัว สอง สี่ หก แปด สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามกับสองต้น ตัดป้ายก็จะเหลือสิบเอ็ดต้นสิบเอ็ดตัวอืม จากนั้น นกมาเกาะต้นไม้ต้นละสี่ตัว สามต้องหารสี่ใช่ไหม สิบสามหารสี่ได้ได้เท่าไหร่ ก็จะได้สาม สามกลุ่มสามเศษ หนึ่งใช่ไหมคือได้ได้สามกลุ่มกับอีกหนึ่งตัว แต่ต้นไม้เรามีแค่สองต้น สองลบสามเหลือลบหนึ่งแสดงว่ามันเหลือต้นไม้หนึ่งต้นต้นไม้หนึ่งต้น เราจะเท่ากับนก สี่ตัว และยังมีนก หนึ่งตัวที่มันไม่ได้เกาะต้นไม้ก็ต้องลบด้วยหนึ่งเท่ากับลบห้า ห้านก นกมีห้าตัวเหลือนกห้าตัวจริงไหมเขียนเลยสอง นี่ต้นไม้อ้าวหนึ่งสองสามสี่หนึ่ง นี่ต้นไม้ปลอมๆของเราปุ๊บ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  ใช่ไหมต้นไม้สองต้นได้แปดตัวจะเหลือห้าตัว แสดงว่าที่เราทำมาทั้งหมดนี้ถูกต้องแล้ว